สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดรูปฟักทองกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็วาดจุกฟักทองกันก่อนค่ะ โดยจะเป็นก้านขึ้นมานะคะ และจะมีแฉกๆอยู่ด้านล่างค่ะ ต่อมานะคะก็ตัวของฟักทองค่ะ จะเป็นออกวงรีๆนะคะ ต่อกันเป็นรูปวงกลมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาวาดหน้าตาให้ฟักทองของเรากัน คราวนี้เรามาวาดเถาและใบของฟักทองรอบๆกันค่ะ ซึ่งใบของฟักทองนะคะจะเป็นหยักๆค่ะ ต่อจากนั้นเติมรูปหัวใจข้างบนฟักทองนิดหน่อยค่ะเพื่อความน่ารัก เติมเงาข้างๆให้ฟักทองของเราด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาระบายสีกันเลย ลูกฟักทองของเรานะคะแน่นอนจะต้องเป็นสีส้มค่ะ ใบและก้านของฟักทองนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว ส่วนแก้มและหัวใจที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ เมื่อวาดเสร็จแล้วเรามาตกแต่งรายละเอียดให้เรียบร้อยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฟักทองสุดน่ารักของเราวาดได้กันไหมคะ สำหรับใครที่ชอบวาดรูปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆทุกวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ